She's feeling kinda dirty when she's dancing with him. Forgetting what she told me by the water fountain. Now he's grabbing her hips and pulling her in, kissing her lips and whispering in her ear, and she knows that she shouldn't listen. And that
ก็กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมอีโปทุเพนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกมใหม่นั่นเอง ซึ่งเกมใหม่วันนี้มีชื่อว่า เกม Sunker อะไร Sunker Company อะไร Company
Sunken Century
โอเค เป็นเกมใหม่ที่ว่าเป็นเกมเหมือนเกมในคอมเกมนึงเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้แล้วกัน โอเค เกมนี้เดี๋ยวผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอธิบายในหน้าเกมตรงนี้ก่อนที่เข้าไปเล่นเกมจริงเพราะว่า ตอนเล่นไปอธิบายไปผมอาจจะติดขัดมากกว่า เอาเป็นว่าอธิบายตอนนี้เลยระบบอะไรต่างๆ โอเคมาที่อย่างแรกเลย มีระบบแต่งตัวคือตัวละครที่ผมสร้างมาเนี่ยคือมันมีระบบสร้างตัวละครอะไรปกติเลยมีเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าตาอะไรอย่างงี้ยกเว้นชุดไม่มีชุดคือเหมือนกันหมดทุกคน โอเค มีตัวละครยาตัวละครผู้ชายผู้หญิงโอเคมีระบบ rank ก็คือเหมือน PUBG ไม่เหมือน PUBG เลยก็คือการเล่นอ่ะเป็นการลง rank ทุกๆตาเลย ดูมีโหมด solo duo แล้วก็ squad คือทีม ถ้าไม่ฟังไม่เข้าใจหรือไม่ทันก็ย้อนดูเพราะผมจะไม่อธิบายอีกรอบเพราะว่า ถ้าเราเข้าไปเล่นเกมมันนานมันยาวมากเลย โอเค มาดูระบบ ของชุดก็คือชุดมันจะมี ถ้าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปิดแรกๆคือชุด หรือข้าวของอะไรเงี้ยมันยังมีแจกอยู่ โอเค ต่อไปอันนี้ เป็นอาวุธแล้วก็เดี๋ยวบอกเลยกันว่าอาวุธไหนดีไม่ดี ถ้าเข้าเล่นตอนนี้ทันเขายังแจกอยู่นะ โอเคอาวุธนี้เป็นอาวุธที่ผมน่า อะไรวะมีชื่ออยู่ อะไรวะ ดิงเกิลอะไรคือเอาเป็นว่าผมจะเรียกว่ามีด assassin เพราะว่ามันเป็นมีดที่เล่มเล็กแล้วฟันเร็วที่สุดแต่ damage ก็เป็นอาวุธที่ว่า damage เบาที่สุดเหมือนกันโอเค มีดนี้ถือว่าต้นเกมถือว่าฟันดีเอาไว้สู้กับมีดใหญ่ได้สบายมากเลยเพราะว่ามีดใหญ่ damage มันหนาจริงแต่มัน มีดใหญ่เป็น มีดที่ว่าทุกคนน่าจะเจอบ่อยๆแล้วก็ไม่อยากเล่นเพราะว่ามันฟันช้า โอเคมีดนี้ถือว่าดีในระดับช่วงนึงช่วงต้นดีถือว่าดีมาก โอเคต่อไปอาวุธ คือขวานอันนี้เนี่ยดูร่างเดิมมันก่อนนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ผมใส่ skin โอเคอาวุธนี้เป็นที่ว่าอาวุธ ฟันช้าระดับหนึ่งแต่เรื่องกระจาย damage อะไรเงี้ยแม่งโคตรดีบอกไว้ก่อน คือถ้าเข้าหัวนี่แบบ easy เลย55แบบ ตายแน่นอนโอเคต่อไปคือดาบอัศวิน นี่ดาบนี้เป็นดาบที่ผมมองว่าเป็นอาวุธที่แบบดีสุดดีที่สุดในเกมเลยที่คนเจอแล้วต้องใช้ เพราะว่า damage มันกลางๆแล้วความเร็วแบบพอดีพอดีเลยอันเนี้ย น่าใช้น่าใช้อันนี้ก็ skin เหมือนกันที่มึงได้ อันนี้มีดคาตานะไม่เคยเจอนะตั้งแต่ที่ผมเล่นมายังไม่เคยเจออันนี้เล่มเดียวเลยยังไม่เจอ เอาเป็นว่าเมื่อผมยังไม่รู้อันนี้ยังไม่อธิบายเพราะว่าไม่เคยเห็น และนี่ก็คือดาบใหญ่ที่ผมพูดถึง ดาบใหญ่เป็นอาวุธที่ว่าฟันแล้วต้องใช้จังหวะฟันมากกว่า เนี่ยเล่มเนี้ยเนี่ยถือให้ดูนี่เป็นงี้เลยลักษณะ ดาบใหญ่ ก็คือมัน ฟันแบบฟันเชื่องช้าใครเคยดู Final Fantasy หรืออะไรวะ คาบุโดที่ถือดาบใหญ่พี่ขาวหรือทุกคนเรียกว่าพี่ขาวแบบฟันช้าๆแบบอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นเลย อันนี้ก็ปืนเดี๋ยวดูไอ้เดิมก่อนนี่ปืนโจรสลัด ปืนนี้เป็นปืนยิงกระสุนนัดเดียวในยุคนั้นเป็นปืนนัดเดียวที่ว่าต้องใช้ยิงนะ โอเคอันนี้ก็ skin ผมอธิบายอะไรมากหรอกปืนน่าจะรู้แล้วปืน snipe อันนี้ผมไม่เคยใช้น่าจะเล็งได้เหมือนกัน ลืมบอกไอ้ปืนนี้มันซูมไม่ได้นะคือต้องกะต้องยิงสด ต่อไป crossbow คือธนู กลเนี่ยเห็นไหมไอ้ธนูเนี้ยผมมองว่าเป็นธนูที่ว่าโคตรโกงที่สุดแล้วเนี่ยบอกเลยเพราะมันเป็นเหมือนปืนกลนะเขาจะไปยิงกรุ อะไรประมาณนี้แล้วก็ธนูง้างก็อันนี้ก็โกงเหมือนกัน ยิงกะได้ระยะประชิด นิดหน่อย โอเคต่อไปไม้คทา อันนี้นี่ดูดั้งเดิมก่อนนี่มันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็โกงเหมือนกัน ต้นเกมถือว่าดี อันนี้ก็เหมือนกันไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ไม้เวทมนต์ โอเคอันนี้ก็ถือว่าโกงไอ้พวกของพวกเนี้ยคือช่วงต้นบางอันโกงมั่งไม่โกงมั่งเนาะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบ อันนี้ อะไรวะ อัพของใช่ระบบอัพของนี่มันมีเลยอาวุธพวกนี้มันจะมีเป็น1เลเวล1เลเวล2เลเวลก็เลเวล3ใช่ เราต้องหาของแล้วก็มานั่ง อัพนะเดี๋ยวของผมจะบอกอีกทีอันนี้คือเรือ ทั้งหมดในเกมนี้เลย เรือที่ผมแนะนำ ว่าแบบจะแนะนำนะคือลงไปอ่ะ มันมีแบบให้เอาเป็นว่าไอ้ส่วนเนี้ยเดี๋ยวผมเอาไปอธิบายในเกมดีกว่าเนาะ ถ้าอธิบายตรงนี้คงไม่ได้มีม้าด้วยใช่ม้าจะเจอตามเกาะนะม้าคงไม่ว่ายน้ำให้มึงขี่ โอเคนี่ก็คือ map นะที่ว่าเราจะได้เล่นกัน บาง map ผมไม่รู้เลยว่าแบบอะไรไปทำอะไรมั่งเนาะโอเคเอาว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนแล้วกันเนาะตาเดียวเพราะว่าเกมนึงไม่โคตรนานเลย เพราะเกมมันจบยากเพราะมันไม่ได้เหมือน PUBG Free Fire เพราะมันไม่ได้เดือดซัดกันอีกที โอ้มีเรือด้วย เรือนี้เหมือนเครื่องบิน เป็นเรือที่ว่าคอยส่งแต่ละคนไปตามเส้นทางที่มันแยกๆออกมา
Enemies ahead. I need metal.
โอเค แต่เรื่องกระโดดอะไรเรา มันจะไม่มีใครนำใครนะ เพราะว่าเรือมันเป็นคนนำเราเราคอยเล่น เห็นไหม เราคอยหันหน้าจอแล้วก็เลื่อนตาม ผมลงเกาะนี้เลยเกาะนี้ผมไม่เคยเล่นว่ะ ผมก็ลืมบอกไปเกมนี้ผมเคย ก่อนที่มาทำคลิปเนี่ยผมได้เล่นมาก่อนใช่ได้เล่นมาก่อนแล้วประมาณ 2-3 วันเพราะเกมมันก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานหรอก ไม่รู้ว่าเกมจะปิดตัวตอนไหนด้วยเพราะว่าอาจจะมีระบบบั๊กอะไรนิดหน่อยแต่ผมก็น่าจะมองไม่น่าจะมีแล้วแหละน่าจะไม่มีปิดตัวแก้ไขแล้วแหละเพราะเกมมันโอเคมากเลยผมเล่นสนุกมาก เกมนี้ก็เริ่มมีคนเติมเริ่มอะไรแล้วคนไทยก็เริ่มมีเติมบ้างละหน่อยๆเอาเป็นว่าคือผมจะมาแนะนำเฉยๆว่าช่วงต้นเกมคือควรใช้อะไรมากที่สุด เห็นดาบนี้ไหม นี่คือดาบที่ว่า ดีที่สุด ส่วนชุดอะไรพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่มั่วได้เปล่านะเพราะว่าผมยังไม่ค่อย เข้าใจกับพวกชุดอะไรนิดๆหน่อยๆ อะไรวะ อ๋อนี่ไงผมรู้แล้วไอชุดพวกนี้มันจะบวก อ๋อบวกไอ้พวกถ้าเราใส่ตามชุดแล้วก็ถืออาวุธอะไรตามที่ว่าชุด อะไรนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอธิบายอย่างไรดีวะ คือชุดมันจะ บวกพลัง damage ของอาวุธทุกอย่างเลยแต่ต้องชุดต้องตรงนะ โอเค ผมลืมไปทุกคนเห็นมุมซ้ายบนไหมมุมซ้ายบนจะเป็นส่วนที่ว่าเราต้องเก็บของแล้วก็ไป อัพหรือซ่อมเกาะอะไรประมาณนี้เอ้ยเนี่ย crossbow ที่ผมบอกว่ามันโกงเอามาเลย ต้นเกม10 นัด เราต้องอัพเอานะอันเนี้ย นี่เลยเราก็อัพเลย อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นเวล2แล้วก็ แค่นี้แหละ เนี่ยมันก็เฮ้ย โอเคมันล้ม เนี่ยเห็นไหมโหแบบขวานมันแรงมากเลยแรงกว่าอาวุธผมแต่อาวุธผมมันออกเร็วกว่า เลยความโกงมันเลยไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ อันนี้คือเพื่อนมัน คือพวกธนูอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยอินว่ะผมต้องเอาเกาะก่อน แม่งเอากูเกือบตายเหี้ยท่านผู้ชมคิดดู เห็นไหม พลาดท่าไม่ได้ถ้าพลาดนี่ก็ตายอ่ะจริง
Get over here!
แอร์ก็แพ้ไปอ่อนแอก็แพ้ไป คืออาวุธอ่ะมันโกงทุกอันมันอยู่ที่ว่าความเร็วมากกว่าเห็นไหมผมใส่ชุดเกราะแล้วฟันเร็วขึ้น โกงมากเลยรู้สึกโกงมากเลย มีเพื่อนเหมือนเพื่อนจะไม่ช่วยกูด้วยเมื่อกี้แบบกูก็จะตายแค่ไปยืนดูกูเลย เหี้ย อันนี้คือเนี่ยเห็นไหมมันเล่นดาบใหญ่ที่ผมบอกว่ามันไม่ดี ดาบใหญ่ถือว่าระยะประชิดแม่งดีนะแต่มึงต้องฟันแบบให้ดอกแรกมันโดนแล้วมันติดแบบยังไงมันถอยหลังแล้วมันฟันต่อไม่ได้อะ เป็นไปได้ยากมากเลยถ้ามันจะทำงั้นอะ เดี๋ยวผมหาของก่อนอู้ดาบใหญ่เหี้ยไม่เอา อันนี้บูปิน นี่เลยนี่คือระบบอัพของใช่ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ อ่ะ เรือที่ผมจะแนะนำนะคือเรือสีเขียวเมื่อกี้เลย เรือสีเขียวอาจจะงงว่าเรือสีเขียวอันไหนวะเป็นนึงนะ อ๋อมันอยู่ข้างบน เรือสีเขียวคืออันนี้เลยมันจะดีกว่าลำอื่นเพราะว่าลำอื่นมันจะบวก แบบไม่เท่ากันอ่ะอันเนี้ยคือลำเขียวแม่งคือดีสุด เอาเป็นว่าถ้า แบบกลัวตายสายถึกอะไรงี้นี่เรือสีนี้ อันเนี้ยเลือดเยอะสุด ถ้าแบบกะยิงตายนี่สีแดงดีสุด บางจุด เข้าใจป่ะแต่เรือสีเขียวที่ผมแนะนำก็คือมันอะโกงเพราะว่ามันบวก แบบดีอะมันดีกว่าลำอื่นอะ คือมันไม่กึ่มไม่กำอะ มันแบบไม่เอ็นไปทางไหนทางนึงมันแบบจะพอดีพอดีอะเข้าใจป่ะท่านผู้ชม เก็บทิ้งไว้ก่อน โอเค เกมใหม่ถือว่าดีมันภาพมันไม่ดีน้ำมันหรอกนะผมปั่นมันกากเองเพราะว่าผมอัดคลิปแล้วมันกระตุกไง แต่มันก็ไม่เชิงว่าดีน้ำมันนะ ก็ถือว่าดีอยู่ เอาเป็นว่ามือถือใครไม่แรงนี่เล่นได้เลยเกมนี้ผมแนะนำเล่นได้ เพื่อนมือฟันใครตายวะโอ้โหไม่เก็บของด้วยเยี่ยมเกิน ของดีนะเนี่ย อันนี้เรือ Original Ship คือเรือลำแรกนะ ผมรีวิวแล้ว เกมนี้ถือแต่มันยากอย่างนึงระบบการเดินการวิ่งอะไรมันยากอยู่เพราะว่า รู้สึกไม่แบบมันอืดๆหน่อยๆถ้าดูวงก่อน วงแม่งถือว่าห่างอยู่ ผมได้มาฟาร์มตรงนี้ยังวะ ยังมั้ง <laughs> เฮ้ยอะไรวะ โอเค ส่วนเรื่องระบบยาอะไรเงี้ยผมยังไม่รู้บางอย่างนะเพราะว่า ตอนนี้มันช่วงอะไรวะกิจกรรมอะไรวะ ช่วงปีใหม่ด้วยแหละผมเรียกว่าปีใหม่แล้วกัน หรือคริสต์มาสนั่นแหละก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะมีอะไรของพวกนี้แปลกๆตาหน่อยเพราะว่า ของต้นแบบมันอีกแบบนึงผมมาอัดตอนที่ว่ามันอันนี้พอดี รู้สึกว่าทำไมกูรู้สึกว่ากูจะแตกต้นเกมวะคือ ตายไม่เป็นไรเพราะว่าผมได้สอนบางส่วนแล้ว อาจจะมีคลิปนี้บ่อยขึ้นเพราะว่า เอาเป็นว่า ตามใจคนดูดีกว่าเพราะว่าผม ไม่แน่ใจเพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้เล่นบ่อยหรอก ของ คือผมลืมบอกไอ้พวกซ้ายมือเนี่ยเราต้องเก็บให้ครบตามจำนวนนี้นะไอ้ไม้ผ้าเหล็กเนี่ยต้องเก็บให้ครบถึงจะอัพได้ นะ เหล็กครบผ้าครบละเหลือแต่ไม้ยังไม่ครบอีก2คือผมจะเอาเรือเขียวนะเพราะเรือเขียวมันโกงสำหรับผมมากเลยถือว่าชอบมาก แต่เกมนี้ผมแนะนำนะไม่ควรกดคนเดียวคือกดสุ่มเงี้ยไม่ควรกดเพราะว่าบางทีมันเจอคนไม่ค่อยเข้ามือเราเราต้องเอาเป็นว่าชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้ดีกว่า มีเพื่อนเล่นนี่โคตรสนุกเลยแบบมันจะดีอ่ะนะ นี่ไงมันจะขึ้นอย่างงี้คือถ้าของเราครบปั๊บ มันจะขึ้นให้อัพเลยมันไม่สามารถกดล่วงหน้าได้แต่เราเก็บของตามจำนวน ต่อก่อนมันนาน โอเค ประมาณนี้ อันนี้เราก็คือว่าเก่งอะ ไม่มีอะไรสู้เราได้แล้วตอนนี้ ใช่อันนี้เห็นไหมที่ผมทำอยู่ ลืมตรงนี้ก็ต้องอัพด้วยนะเพราะว่ามันจะเป็น ส่วนไหนไม่รู้นะผมจำไม่ได้ปืนใหญ่ก็ต้องหาบูปินมาทำเอา ผมมีบูปินปืน อะไรพวกนี้อยู่นะเราขาดไม้แล้วก็ผ้าไม้ผ้า เฮ้ยเป็นไปได้กูขาดได้ไงวะ เอาเป็นว่าถ้าผู้ชมไม่เข้าใจส่วนไหนก็เอาเป็นว่าคอมเมนต์มาบอกผมได้เดี๋ยวผมมาอธิบายซ้ำอีกรอบให้ เพราะตอนนี้ผมอธิบายตัวเองก็เริ่มงงๆเหมือนกันแล้ว ที่วงมาแล้วต้องรีบไปเลยดีกว่า แต่ออกไปนี่จะไม่รู้ว่าจะรอดเปล่านะ โอ้โห
Citadel hit. Hit Citadel in succession.
เฮ้ยเหี้ยแม่งโดนเรือลำใหญ่เหี้ย
Destroyed the target.
ไอ้เหี้ยไม่รอดไอ้สัตว์ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้เอาเป็นว่าผมไม่ได้เอามาเอาแชมป์หรือมาเอาอะไรเพราะว่าผมมาแค่แสดงตัวอย่างให้ดู หรือว่า ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเหี้ยแม่งซ้ำกูเลยเหี้ยไอ้ซ้ำไหนยิงกูวะไอ้เหี้ยเอ้ย เอาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ จบคลิปนี้กัน เอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมอธิบายให้ ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะเจอใหม่กันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม